ตอนที่ 147 ได้ที่หนึ่ง แต่น่าสงสาร เพราะนักเรียนระดับสูงที่กำลังร้องโวยวายปัจจุบันล้วนตกอยู่ในสภาพน่าสังเวช ว่ากันตามตรงผลลัพธ์ของงานสวนล่าใบไม้ผลิปีนี้เองก็น่ากังขาจริงๆนั่นแหละ เพราะทีมอัจฉริยะเหล่านี้มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงว่าจะคว้าชัยชนะ แต่น่าแปลกที่พวกเขาทั้งหมดดันถูกกำจัดลงอย่างกระทันหัน ในขณะที่หากอิงตามปีก่อนๆนักเรียนส่วนมากที่ถูกกำจัดส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ค่อยโดดเด่น แต่แน่นอนว่าต่อให้เป็นเรื่องร้ายแรงกว่านี้ อย่างเช่นทีมของนักเรียนทั้งสามสถาบันถูกทำลายลง พวกครูและอาจารย์ใหญ่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแทรกแซงอยู่ดี ทว่าเมื่อปรากฏกระเรียนท่ามกลางฝูงไก่ กระเรียนก็ย่อมตกเป็นเป้าหมายธรรมดา เกิดอะไรขึ้น อาจารย์ใหญ่ชู่คุนแห่งสถาบันระดับสูงเหมิงเฉิงหยางก้าวออกมา เอ่ยถามเสียงหม่นก่อนจะรับฟังเรื่องล้อเลียนจากทางสถาบันต่างๆ ชายผู้นี้คือชายชราในตอนแรกที่กล่าวกฎและเปิดพิธีงานสวนล่าใบไม้ผลิ และเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณระดับ E9 ที่แท้ก็เป็นแบบนี้ อาจารย์ใหญ่เติ้ง พวกเราควรจะได้รับคำอธิบาย นักเรียนของพวกเราได้รับบาดเจ็บโดยกำลังภายในของนักเรียนคนนี้ ตกลงแล้วเขาเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณหรือผู้ใช้ ability กันแน่ คนอื่นๆที่ตั้งคำถามเมื่อเห็นฉากที่ตัวตนเลเวล E 2 คนกำลังปะทะความคนอื่นๆที่ตั้งคำถามเมื่อเห็นฉากที่ตัวตนเลเวล E 2 คนกำลังปะทะคารมกันก็แทบลืมหายใจ นอกจากนี้ท่ามกลางฝูงชนยังมีคนบางคนที่เริ่มชักไม่แน่ใจว่าคิดถูกแล้วจริงๆหรือไม่ที่ร้องเรียนออกไป อย่างไรก็ตามเติ้งเหนียงกลับไม่แสดงออกถึงความโกรธเคืองใดๆเลยแม้แต่น้อย เพราะในสมองของเขามัวแต่จดจ่ออยู่กับเฉินเฟิง ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มาได้มากมาย ไหนจะสามารถกำจัดเหล่าต้นกล้าชั้นยอดจากสถาบันอื่นได้อีก ตอนนี้คงไม่ต้องบรรยายว่าเขามีความสุขขนาดไหน นี่ฉันจะต้องรับผิดชอบเรื่องที่มีนักเรียนเก่งเกินไปอย่างนั้นเหรอ เรื่องที่เป็นรุ่นพี่ปลอมตัวมาตัดไปได้เลย เพราะเขาเป็นคนที่ได้รับการฉีดยากระตุ้นในปีนี้แน่นอน และคุณคงเคยได้ยินชื่อของเขามาก่อนเช่นกัน เติ้งเหนียงหัวเราะ เด็กคนนี้คือฉินเฟิง เธอคือฉินเฟิงงั้นเหรอ ชู่คุนขมวดคิ้วขึ้นมาทันที จากนั้นก็เพ่งมองฉินเฟิงด้วยความสนใจ งั้นเธอก็คือผู้ว่าการคนใหม่ประจำสถานชุมชนเฟิงหลี ไม่นานมานี้มีตัวตนทรงพลังในเลเวล E หลายคนของเมืองเซิ่งหยาง พยายามจะสยบแยกมิติแห่งใหม่ที่เกิดขึ้น เร่งทำคะแนนเพื่อหมายจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าสถานชุมชนแห่งใหม่ แต่ทั้งหมดไม่คาดคิดเลยว่าสุดท้ายจะถูกปล้นไปด้วยวัยรุ่นชายคนหนึ่ง ไม่เพียงแค่นั้นแต่ผลงานการต่อสู้อีกฝ่ายยังเลิศล้ำ สามารถสังหารซากศพในระดับเดียวกันได้โดยลำพัง ครอบครองความแข็งแกร่งที่เฉิดฉาย จนได้รับความสนใจจากพวกระดับสูง ทั้งหมดได้ข้อสรุปว่าฉินเฟิงในตอนนั้นน่าจะมีความแข็งแกร่งอยู่ในเลเวล F แล้ว และอีกไม่นานในอนาคตอันใกล้ คงสามารถทะยานขึ้นมาถึงระดับเลเวล E ดังนั้นเรื่องที่เขาสามารถโค่นนักเรียนคนอื่นๆได้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ฉินเฟิงได้ยินชู่คุนกล่าวกับตนเองก็เอ่ยปากตอบ เป็นผมเอง ยินดีที่ได้รู้จักอาจารย์ใหญ่ชู ฉินเฟิงมิได้แสดงท่าทีถ่อมตนใดๆ หากเป็นก่อนหน้านี้คงใช่ เพราะยังเป็นแค่นักเรียนธรรมดาธรรมดา แต่เมื่ออีกฝ่ายเอ่ยถึงสถานชุมชนเฟิงหลี ดังนั้นเขาเลยสนทนาด้วยฐานะของหัวหน้าของสถานชุมชน ที่แท้ก็เป็นเธอ แต่ว่านะ ก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องที่ว่าเธอเป็นผู้ใช้ ability มาก่อนเลย ชู่คุนกล่าวสายตาที่ตกลงบนป้ายชื่อขอบทองปรากฏร่องรอยของความสงสัย ฉินเฟิงแข็งแกร่งกว่าในข่าวลือ ดังนั้นชู่คุนเลยต้องการจะตรวจสอบไพ่ในมือของอีกฝ่าย ฉินเฟิงกล่าว ด้าน ability ของผมมันไม่คุ้มค่าจะให้กล่าวถึงหรอกครับ ผลการทดสอบของผมทำออกมาได้ไม่ค่อยดี ด้าน ability ของผมมันไม่คุ้มค่าจะให้กล่าวถึงหรอกครับ ผลการทดสอบของผมก็ทำออกมาได้ไม่ดีเหมือนกัน ดันโจมตีสัตว์ร้ายอย่างด้วยพลังวรยุทธ์โบราณ ดังนั้นครูฝึกเลยตัดสินคะแนนให้ผมอยู่ระดับที่ 21 หลินเหมาและคนอื่นๆจ้องมองฉินเฟิงด้วยความเกลียดชังจากด้านข้างโผล่ขึ้นด้วยความโกรธ แกโกหก ไม่คุ้มค่าให้กล่าวถึงได้ยังไง ability ของแกมันทรงพลังชนิดต่อต้านสวรรค์ พลังไฟแกปลดปล่อยออกมา สามารถโค่นพวกเรารวมได้ทั้งหมด 20 คนในคราวเดียว ไอ้คนขี้โกงหน้าไม่อาย โจฮาวที่ยืนอยู่ข้างๆหัวเราะออกมา ถึงแกจะพูดความจริง แต่ฉันรู้สึกว่ายิ่งพูดมันจะยิ่งเป็นการทำลายศักดิ์ศรีของตัวเองนะ ฉะนั้นก็หุบปากเงียบไปซะดีกว่า ใบหน้าของหลินเหมากลายเป็นแดงก่ำ นั่นก็จริง ยิ่งพูดเหมือนยิ่งป่าวประกาศว่าฉินเฟิงทรงพลังเพียงใด ในขณะเดียวกันก็เป็นการประกาศว่าตนเองแค่หมูที่ถูกเชือด ใบหน้าของอาจารย์ใหญ่สถาบันซิต้าเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ เร่งเอ่ยแทรก ลืมมันไปซะ เดิมการจัดอันดับของนักเรียน เหตุผลก็เพื่อเป็นตัวเลือกให้นักเรียนแต่ละคนได้สมาชิกทีมที่ดีเท่านั้น ถึงฉินเฟิงจะอยู่ระดับที่ 21 แต่เธอก็ไม่ควรประมาทศัตรู เพราะการเคารพศัตรูนั้นหมายความถึงเคารพชีวิตของตัวเธอเองเหมือนกัน สิ้นประโยคอาจารย์ใหญ่ซิต้าก็สะบัดหน้าหนีไป ชู่คุนก็ไม่คิดทำอะไรอีก ยินยอมปล่อยผ่านให้เรื่องมันจบลงเพียงเท่านี้ ต่อมาก็ถึงเวลานับจำนวนป้ายชื่อ หรือก็คือคะแนนรวม และย่อมเป็นทีมของฉินเฟิงที่ชนะขาดลอย คว้าอันดับหนึ่งไปครอบครอง ทีมที่ได้รับ 10 อันดับแรกในงานสวนล่าใบไม้ผลิจะได้รับตราสัญลักษณ์โลโก้ผู้ใช้พลังเลเวล G ไปครอบครองในทันที ทีมอันดับที่ 1 จะได้รับอุปกรณ์รูนสีม่วงเลเวล G มีสิทธิ์เลือกทักษะวรยุทธ์โบราณ ทักษะผู้ใช้ ability ทักษะการฝัก ทักษะการฝึกพลังสมาธิ หรือทักษะการใช้ปืน และทุนการศึกษาอีก 100,000 เหรียญ อันดับที่ 2 และ 3 จะได้รับอุปกรณ์รูนสีฟ้าเลเวล G มีสิทธิ์เลือกทักษะวรยุทธ์โบราณ ทักษะผู้ใช้ Ability ทักษะการฝึกพลังสมาธิ หรือทักษะการใช้ปืน และทุนการศึกษาอีก 50,000 เหรียญ อันดับที่ 4 ถึง 10 จะได้รับรางวัลเป็นชุดต่อสู้ T3 มีสิทธิ์เลือกทักษะวรยุทธ์โบราณ ทักษะผู้ใช้ Ability ทักษะการฝึกฝนพลังสมาธิ หรือทักษะการใช้ปืน และทุนการศึกษาอีก 10,000 เหรียญ พิธีมอบรางวัลยังคงดำเนินต่อไป ฝูงชนส่งเสียงโห่ร้องยินดี คนที่ไม่ได้รับรางวัลก็ไม่ได้รู้สึกไม่พอใจแต่อย่างใด เพราะช่วงอยู่ในสวนล่า พวกเขาสามารถเก็บเกี่ยวสมุนไพรและวัตถุดิบต่างๆมาได้มากมาย ซึ่งบางทีมันอาจจะมีมูลค่ามากกว่ารางวัลด้วยซ้ำ ระหว่างที่ครูฝึกกำลังเดินแจกอุปกรณ์สื่อสารคืน ฉินเฟิงก็ตัดสินใจเดินไปหาอาจารย์คลาสมือปืน และบอกเล่าเกี่ยวกับสถานการณ์ของเฉินหมิง เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเอง ผมแค่หวังว่าอาจารย์จะยอมมอบอุปกรณ์สื่อสารของเฉินหมิงให้กับผม อาจารย์ที่เขาสนทนาด้วยเป็นแค่มือปืนเลเวล F เขาจ้องมองไปยังใบหน้าของฉินเฟิงที่ดูสงบนิ่ง ไม่แสดงออกถึงห้วงอารมณ์ใดๆ ทว่ากลิ่นอายความแข็งแกร่งยังคงแผ่ออกมา ประจวบกับประสิทธิภาพที่สำแดงออกมาก่อนหน้านี้ และสถานะของผู้ว่าการเขตเฟิงหลี อาจารย์คลาสปืนจึงไม่อาจทำเป็นเพิกเฉยได้ นี่ ก็ได้ ฉันจะให้อุปกรณ์สื่อสารของเขาแก่เธอ แต่เธอต้องบอกเรื่องนี้ให้กับอาจารย์ใหญ่เติ้งเหนียนด้วยนะ เพราะปัญหาอย่างมนุษย์กลายพันธุ์ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย นี่ยังไม่พูดถึง หน้าผากของอาจารย์คลาสปืนเริ่มปรากฏรอยเหี่ยวย่นจากความตึงเครียด ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้ มันเกี่ยวข้องกับรองผู้ว่าการหลิน หลังจากหลินไคตาย ศพก็ถูกแยกออกมาจากสวนล่า เรื่องนี้อาจารย์รู้ตั้งนานแล้ว ขณะนี้ในสมองของเขาวนอยู่กับความคิดเดียว นั่นคืออีกไม่นานคงไม่พ้นมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น ครับ ผมจะบอกเรื่องนี้กับอาจารย์เติ้งเหนียน ฉินเฟิงพยักหน้า การต่อสู้เอาชีวิตรอดได้สิ้นสุดลงแล้ว ทั้งหมดไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่มเป็นเวลากว่า 3 วัน บางคนได้รับบาดเจ็บทั้งตัวเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็ยังตัดสินใจกลับไปยังสถานชุมชนของตัวเองทันที รางวัลของ 10 อันดับแรกสามารถเลือกผ่านได้จากอุปกรณ์สื่อสาร ฉินเฟิงเลือกอุปกรณ์รูนสีม่วงเป็นรองเท้าบูทและมอบมันให้แก่โจฮาว เนื่องจากเขาไม่จำเป็นต้องใช้มัน แต่กระนั้นพอได้เห็นทักษะประเภทต่างๆ สายตาของฉินเฟิงก็สาดประกายวาบวับ สุดท้ายตัดสินใจจิ้มลงบนรายชื่อที่เขียนว่าทักษะลับ ท่าร่างก้าวแห่งหมอกได้รับการปรุงท่าร่างก้าวแห่งหมอกได้รับการปรับปรุงดัดแปลงโดยคนรุ่นหลัง เป็นท่าร่างที่ทรงพลังดังการเคลื่อนไหวของภูตผีและปีศาจชวนให้ศัตรูรู้สึกสับสน ท่าร่างก้าวแห่งหมอกได้รับการปรับปรุงดัดแปลงโดยคนกลุ่มหลัง เป็นท่าร่างที่ทรงพลังดังการเคลื่อนไหวของภูตผีและปีศาจชวนให้ศัตรูรู้สึกสับสน ยิ่งถ้านำไปใช้รวมกับทักษะมีด และหลอมรวมเข้ากับรูนมืดแล้วล่ะก็ ฤทธิ์เดชที่มันจะสำแดงออกมาคงไม่ต้องอธิบายหรอกกระมัง ก้าวแห่งหมอกเหมาะที่จะใช้คู่กับรูนมืดและ ability ธาตุมืดของฉัน ทั้งยังสามารถนำมันมาดัดแปลงและใช้เป็นประโยชน์ได้อีกมากมาย ตัดสินใจแล้ว ฉันจะเลือกมัน หลังจากฉินเฟิงพิจารณาจนมั่นใจแล้ว เขาก็กดรับทักษะนี้โดยตรง ระหว่างนั้นเองเขาก็เจอกับเติ้งเหนียนเข้าพอดี ฉินเฟิงครั้งนี้ฉันต้องขอบคุณเธอนะ เติ้งเหนียนกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เวลานี้จิตใจของเขาปลอดโปร่ง มีความสุขเป็นอย่างยิ่งที่สถาบันเฉิงเปยมีฉินเฟิง และสามารถโค่นล้มสถาบันอีกสี่แห่งลงได้ เรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีเรื่องบางอย่าง อยากจะรบกวนอาจารย์ใหญ่ครับ พูดจบ ฉินเฟิงก็บอกเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับเจินหมิงออกไป ว่าเขาได้ฆ่าหลินไครวมถึงเรื่องที่ในเวลานั้นมีคนอื่นอยู่เช่นกัน ทุกคนต่างเห็นมันได้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามเฉินหมิงได้จบชีวิตลงด้วยน้ำมือของฉินเฟิง ดังนั้นฉินเฟิงเกรงว่าหลินเซิงคงหันมาคิดบัญชีกับเขาแทน แม้ไม่มีเรื่องนี้หลินเซิงก็เกลียดเขาอยู่แล้ว ยิ่งพอมีเรื่องนี้เกรงว่าอีกฝ่ายคงจะเกลียดเขามากกว่าเดิมอีก10 เท่า เติ้งเหนียนพอได้ยินเรื่องของเฉินหมิง สีหน้าของเขาก็หม่นทะมึนลง
ครับทุกคนครับก็จบลงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ผมติดงานนะครับ ทุกคนเดี๋ยวค่อยเจอกันตอนช่วงค่ำๆเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอฟังคลิปต่อไปได้เลยครับผม